โรบินสัน ไลฟ์สไตล์ ร่วมกับ The Pizza Company จัดกิจกรรมการแข่งขันชิงแชมป์สุดยอดนักกินพิซซ่า ที่บริเวณหน้าร้าน The Pizza Company ชั้น สอง ศูนย์การค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ สมุทรปราการ ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ศูนย์การค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ สมุทรปราการ ร่วมกับ The Pizza Company จัดกิจกรรมการแข่งขันชิงแชมป์สุดยอดนักกินพิซซ่า ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หกพัน บาท พร้อมรับตั๋วชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex คนละ หนึ่ง ใบ และคูปองส่วนลดมูลค่า สองพัน บาทจากร้าน Super Sport โดยมีประชาชนที่มาเดินช้อปปิ้งภายในศูนย์การค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ ให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบหก คน สำหรับกติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องกินพิซซ่าขนาดกลางจำนวน สอง ถาดให้หมดภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ผู้ที่กินหมดและเร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะ โดยมีคุณสุรศักดิ์สิริรัตน์ผู้จัดการแผนกการตลาดตลอดจนพนักงานศูนย์การค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ สมุทรปราการ The Pizza Company และเหล่าบรรดากองเชียร์เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น กรรมการให้สัญญาณเริ่มจับเวลา นักกินแต่ละคนต่างก็ตั้งหน้าตั้งตากินพิซซ่า โดยแต่ละคนก็สรรหาสารพัดเทคนิคพิเศษที่จะช่วยให้กินพิซซ่าได้มากและเร็วที่สุด ท่ามกลางเสียงเชียร์อย่างสนุกสนาน เวลาผ่านไปกว่า สี่สิบ นาที ก็ได้สุดยอดนักกินพิซซ่าตามลำดับ ปิดท้ายด้วยพิธีมอบรางวัลให้แก่แชมป์สุดยอดกินพิซซ่า โดยมีนายสุทธิยา นิสารธัญยุผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลเงินสดจำนวน สามพัน บาทให้แก่แชมป์สุดยอดกินพิซซ่าได้แก่นางสาววัสนา ส่วนอันดับสองได้แก่นายธนากรวรศรีได้รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาท และอันดับสามได้แก่นายวัชระแก้วชัยเสนได้รับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดยังได้รับตั๋วชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์คนละหนึ่งใบ และคูปองส่วนลดมูลค่า สองร้อย บาทจากทางซูเปอร์สปอร์ตให้เป็นรางวัลปลอบใจ ซึ่งการจัดการแข่งขันชิงแชมป์สุดยอดนักกินในครั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากทาง เดอะบลู เครื่องดื่มใสๆแต่ข้างในนั้นไม่ธรรมดา มาให้สำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกคนอีกด้วย
ค่ะ สองหรือที่สามนะคะจะได้รับเงินมูลค่า ขอเสียงปรบมือค่ะเชิญที่สุดค่ะ
นี่ก็คือผู้ชนะเลิศของเรานะครับ นะครับกับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.